งานข่าวด่วนครับโลกออนไลน์แห่ชื่นชมนายกแพทองธารชินวัตรในการแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชารอบคอบรัดกุมและที่สำคัญแก้ไขได้อย่างรวดเร็วในทุกมิติครับวันนี้ 6 มิถุนายน 2568 ครับล่าสุดนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรได้มีการทวิตข้อความผ่านโซเชียลมีเดียบอกว่ารัฐบาลไทยขอยืนยันในหลักการแก้ไขปัญหาด้วยแนวทางสันติวิธีภายใต้ความเคารพในอธิปไตยและดินแดนของกันและกันกรณีที่กัมพูชาประสงค์จะเสนอให้ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ICJ เข้ามามีบทบาทรัฐบาลไทยขอเรียนว่าประเทศไทยไม่ได้ให้การยอมรับในเขตอำนาจศาล ICJ นะครับในกรณีพิพาทต่างๆตั้งแต่พ.ศ. 2503 จนถึงปัจจุบันและย้ำปิดท้ายขอย้ำนะครับประเด็นที่เกิดขึ้นควรได้รับการแก้ไขในบริเวณที่มีการกระทบกระทั่งกันเท่านั้นไม่ขยายประเด็นปัญหาออกไปล่าสุดโลกออนไลน์แห่ชื่นชมการแก้ไขปัญหาของท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรในแนวทางแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธี